สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วนานแล้วนะครับวันนี้ก็ อาจจะสายหน่อยนะครับผมสวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกๆคนทุกท่านนะครับทุกท่านกำลังรับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ไม่มี LINE แอดนะครับและไม่มีการวางลิงก์ไม่มีการแนบลิงก์และก็ไม่มีกลุ่มใดๆทั้งสิ้น นะครับ และที่สำคัญนะครับ คำเตือน ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับหรือเพื่อนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลแต่ละบุคคลแต่ละท่าน เท่านั้น นะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับตัวเลขทั้งหมดก็เป็นความเชื่อนะครับและก็ความคิดเห็นส่วนบุคคล นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วย นะครับผม สำหรับในคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายนะครับของประเทศเพื่อนบ้านที่เรียกว่าเวียดนาม หรือเรียกว่าฮานอยนั่นเองนะครับประจำวันที่12ก่อนที่จะเป็นวันที่12มาดูวันที่11ก่อน นะครับมาดูวันที่11ก่อนนะครับขออนุญาตไม่ยกกล้องขึ้นไปนะครับเพราะว่านั้นเสียเวลานะครับ <laughs> นะฮะ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นนะครับผมโพสต์ให้เลข3นะครับวันนี้นะครับไอ้วันที่11เนี่ยนะครับเลข3นะครับตัวเดียวคือเลข3มันออก39ทั้ง2รอบใช่ไหมครับ ผมคิดว่าน่าจะ39ทั้ง2รอบเดี๋ยวดูใหม่ น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง39ใช่ครับ นี่ครับสมาชิก39 2รอบ <coughs> นี่คือตัวเด่น ของสมาชิกแต่ระดับต้น นะครับ และทีนี้ นะครับ มาดูนะครับในส่วนของ ในแผ่นนี้ ตัว 99% ครับ เลข4ครับ 99.5 ด้วยไอ้ 99.9 ด้วยเหมือนของวันที่10เลย มาครับ45อีกแล้วตัวเดียว นะครับแต่สมาชิกแต่ระดับต้นเนี่ยผมโพสต์ให้ในโพสต์ชุมชนคือเลข3ตัวเดียวนะครับเลข3มาเสียดายผมไม่ได้ประกบ39นะครับผมประกบให้30 34 35นะครับแล้วก็10 14 15ออก71กับ39เร่งไป มาดูในนี้ครับ5โมงครับ29080เลข0มายับเลย ไม่มีสักตัวเลยครับ เอามาดูรอบต่อมาครับ6โมงนะครับ03945ครับ 39ก็ไม่มีครับ ในนี้ เหมือนหนีเลยอะนะครับทุกคน และมาดูรอบสุดท้ายครับ217ไอ้45ทุกคนมีไหมไม่มีเนาะ21739ครับเรียบร้อย7 1 7มาให้เราจนได้ นะครับดูครับ417มันออก217กับ317นิดเดียวทุกคนเลย นะอ่ะมาดูของวันนี้กันเลยวันที่12นะครับ <coughs> มาดูกันนะครับตัวบางคนมันจะลุ้นตัว 99% นะครับ <laughs> มันไม่แน่นะครับบางวันก็มาเยอะบางวันก็มาน้อยนะครับตัว 99% เนี่ยผมไม่สามารถที่จะ เจาะจงอะไรได้นะ <coughs> 7 1 7 4 กับ 5 เลือกตัวไหนดีทุกท่าน 4 กับ 5 นี่มาประกบด้วยแหละ 5 ดีกว่า 5 5 9 1 2 5 7 5 4 5 2 9 7 9 4 9 5 ดูตัว 99% มี 1 7 5 ใช่ไหมครับ 9 ใช่ไหมครับ จุด9อีกแล้วกันครับ นี่ ใครรอตัวนี้ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับมันมีโอกาสมาเยอะและก็มีโอกาสมาน้อยนะครับตัว 99% เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นหรือความ เชื่อส่วนบุคคลของผมเองนะครับตัว 99% มันไม่มีอะไรยืนยันได้นะครับก็โอเคนะครับผม ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับ Membership นะครับหรือ Super Thanks นะครับแล้วก็ Supporter ทุกๆคนทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ